หน้าผากบ่ให้ติดพี่น้องให้เอาติดท้องเอา
ใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ถูกต้องนะคะนี่ ผลิตภัณฑ์ค่อยใช้ติดหน้าผากนะคะ
ติดหน้าผากไม่ได้ท้องกากๆเลยค่ะ ติดท้องแทนค่ะ
ติดท้องแทน
ติดหอดทั้งหลังติดหอดเอิกขึ้นนี่ คนเก่ง
เช็ดตัวสองครั้งก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีพังดีมากพร้อมให้ฟัง
อืมเย้เก่งจังเลย
หนึ่งสองสาม
ไก่ก็ไข่อยู่ในเล้า
ข้อขวดของเรา หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
สาม จี ห้า
อันนี้ด้วย อันหนึ่ง นับเลขก่อนนับเลขนับเลขไปด้วย
หนึ
ง่ายง่ายง่าย่
ง
หนึ่ง โอเคโอเคโอเคเสร็จละ
โอเค เต้นเต้นกัน
เสร็จละเสร็จละเสร็จละโอเคเสร็จละ
เช่นละ
เสร็จบับ
เช่นละครับผม
เสร็จขาหน่อย อันนั้นลง อุ้ยด่า
วันในเปลี่ยนวันในเปลี่ยนใกล้เต็มแล้ว พอแล้ว
ใช้ฝ่าเท้าอิสตูอาหารไหม
เอาดึงแขนลงหน่อยนะ
อืมหนึ่ง สาม สิคอยมานิดนึงนะ มีแห้ง
พอแล้ว ตาโต
เทน
เทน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 
ไข้สามสิบแปดเช้านี้จ้า แต่ว่าก็ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วแหละไหนเรามาวัดไข้อีกดู
มันจะหายเยอะจังหน่อยก่อน
บ่หายแล้วเห็นชิ้นนั้น
ไข่มันลงแล้ว เย้